โอ้ หุ่นดี โอ้ย หอมเพรียว โอ้ย สเปคเลย
ป๊าป๊าทำอะไรน่ะ อย่านะ เดี๋ยวฟ้องแม่นะ
เปล่าจ้าป๊าป๊าจะดูผลิตภัณฑ์เลิฟลี่สลิมไปฝากแม่เขา
อ๋อ แล้วไป นึกว่าจะดูสาวๆไปฝากตัวเองซะอีก
นะทำเป็นรู้ดีอีก ไปกลับบ้าน
เอ สองพ่อลูกนี่ ให้ไปตลาดคือสิโดนแท้น้อ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ได้ของดีมาฝากพร้อม
แม่นหยังล่ะ ของดี
นี่เด้เลิฟลี่สลิม
มันแม่นหยังเลิฟลี่สลิม
เอากับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่เจ้าจมเศร้าจมแรงว่าเฮ็ดอีหยังก็มีแต่ติดแต่พุงติดแต่พุงนั่นเด้เลยหาแนวลดพุงมาให้
มันสิบ่อันตรายบ่ล่ะเฒ่า
บ่ดอกเพราะเพิ่นว่าเป็นสมุนไพร 100% บรรจุในแคปซูลบ่มีผลข้างเคียงบ่คลื่นไส้ใจบ่สั่นบ่หงุดหงิดหรือนอนบ่หลับและที่สำคัญบ่โยโย่นำเด้อ
อีหลีติเฒ่า
แม่นแล้วฟ้าวกินเด้อเฒ่าเด้อเฮ็ดอีหยังอีหยังจังสิบ่ได้ติดพุงอีก
แม่นหยังล่ะเฮ็ดอีหยังจังสิบ่ต้องติดพุง
เอากะลุกยืนนั่งนั่นเด้
ตีหืม
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เลิฟลี่สลิมผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเพื่อหุ่นสวยหุ่นเพรียวหุ่นน่ารักน่า love ติดต่อหาซื้อได้ที่บ้านสมุนไพรภัทระดีเจอาตุงโทร 0887054430 0887054430 เบอร์ลาว 28461780 หรือสถานีวิทยุที่คุณกำลังฟังในขณะนี้